ในปัจจุบันสภาวะเศรษฐกิจสูงขึ้น สืบเนื่องมาจากราคาน้ำมันสูงทำให้สินค้าอุปโภคบริโภคจำเป็นจะต้องมีราคาสูงขึ้นตามลำดับ ผู้มีรายได้น้อยหาเช้ากินค่ำก็เดือดร้อนหนัก เพราะราคาสินค้าแพงขึ้นแต่ว่ารายได้ไม่ได้เพิ่มขึ้นด้วย บ่อยครั้งที่คุณ บัญชาเนี่ยต้องทนนอนฟังคนข้างบ้านที่หาเช้ากินค่ำทะเลาะกันด่ากัน เนื่องจากไม่มีเงินพอที่จะใช้จ่ายเพราะว่าหาไม่ได้ดีเหมือนก่อน ซึ่งครอบครัวที่มีบ้านติดอยู่กับบ้านของคุณบัญชา ก็คือครอบครัวของนายดำซึ่งมาเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆบ้านคุณบัญชาเนี่ย นายดำเป็นหนุ่มอายุเพิ่งจะครบเบญจเพสคือยี่สิบห้าปี เพิ่งแต่งงานได้สองปีหลังพ้นจากเกณฑ์ทหาร ที่ภูมิลำเนาเดิมซึ่งอยู่แถวจังหวัดทางภาคอีสาน ส่วนภรรยาของนายดำเนี่ยอายุยี่สิบปี ยังเป็นสาวรุ่นรุ่นเพิ่งมาอยู่กรุงเทพได้ไม่กี่ปี เดิมนายดำเป็นทหารเกณฑ์เมื่อปลดประจำการก็เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อหางานทำ แล้วก็พบรักกับภรรยาที่ทำงานอยู่ที่เดียวกัน เมื่ออยู่กันได้หนึ่งปีก็มีลูกชายหนึ่งคนนายดำนี่รักลูกมาก ก็ขับรถสามล้อเครื่องหากินอยู่ใกล้ตลาดสดนะว่ารถตุ๊กๆนะ ส่วนภรรยาก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าลูกยังเล็กต้องคอยให้นมซึ่งยังกินนมแม่อยู่ วันไหนท่านนายดำหาเงินได้น้อยก็จะทะเลาะกันเพราะความเครียดนั่นเอง บางครั้งก็มีการตบตีกัน ซึ่งคุณบัญชาก็ต้องไปเป็นกรรมการไปคอยห้ามเพราะไม่อยากจะให้มีเรื่องกัน เนื่องจากความยากจนและไม่มีญาติพี่น้องอยู่ในกรุงเทพก็เลยทำให้นายดำไม่มีที่พึ่งที่ไหน แม่ของคุณบัญชาก็สงสารคอยให้ของกินเพราะรู้ว่า นายดำมีรายได้น้อยไม่ค่อยพอใช้ ซึ่งนายดำก็ให้ความรักและเชื่อฟังครอบครัวของคุณบัญชาเป็นอย่างดี ค่าเช่ารถค่าเช่าบ้านค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดนายดำหาเงินอยู่คนเดียว นายดำเป็นคนขยันเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบหาเงินได้เท่าไหร่ก็ให้ภรรยาหมด ดำบ่นว่าเหนื่อยอยากจะพาครอบครัวกลับไปอยู่บ้านนอก แต่ยังไปไม่ได้เพราะยังใช้หนี้เขาไม่หมด ซึ่งเป็นหนี้เก่าเมื่อตอนภรรยาคลอดลูก นับว่านายดำก็ยังมีความรับผิดชอบไม่คิดหนีหนี้เหมือนคนอื่นที่ชอบทำกัน รายได้จากการขับรถก็ได้ไม่ดีเหมือนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ คนต้องการความรวดเร็วก็เลยใช้บริการของมอเตอร์ไซค์รับจ้างเสียเป็นส่วนใหญ่ เพราะรวดเร็วทันใจดี อ่าจะได้ก็เฉพาะคนซื้อของมากๆเอากลับไปไม่ไหว ถึงจะใช้บริการของรถสามล้อซึ่งคนขับรถสามล้อตุ๊กๆเนี่ย ขับเป็นกะต้องส่งรถตามกำหนดเวลา ห้ามเกินเวลาขับตั้งแต่ตีสองถึงบ่ายสามโมงเย็นก็ต้องส่งต่อให้กะต่อไป เสียค่าเช่าวันละสองร้อยห้าสิบบาทหักค่าแก๊สค่ากิน บางวันไม่มีเงินเหลือกลับบ้านเลยต้องไปเซ็นข้าวสารมาหุงกินกันเพื่อให้มีชีวิตอยู่ไปวันๆชีวิตนายดำนี่น่าสงสารมาก บ่อยครั้งที่คุณบัญชาต้องให้เงินยืม เพื่อซื้ออาหารกินเพราะความสงสาร ถึงแม้ว่านายดำจะจนแต่ก็มีน้ำใจใช้ให้ทำอะไรก็ทำโดยไม่ยอมรับค่าแรง ด้วยความดีของนายดำคุณบัญชาก็รักเหมือนกับน้องชายคนหนึ่งมีเรื่องอะไรที่พอจะช่วยได้ก็ช่วย ซึ่งนายดำก็รักคุณบัญชาเหมือนกับพี่ชายเช่นเดียวกัน อยู่มาวันหนึ่ง ตอนที่ คุณบัญชากำลังนั่งเล่นกับลูกชายของนายดำอยู่ที่หน้าบ้านก็ต้องตกใจเพราะนายดำวิ่งหน้าตาตื่นเหมือนกับคนมีกำลังมีเรื่อง เมื่อนายดำวิ่งมาถึงบ้านก็มาบอก บอกว่า พี่ครับช่วยผมด้วยครับ อ่ะมีเรื่องอะไรล่ะนายดำก็เลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง ว่าขณะที่เขาขับรถสามล้อไปเข้าอู่เพื่อจะส่งรถเขาก็ขับรถเฉี่ยวรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างล้มลง แล้วรถมอเตอร์ไซค์เสียหายเจ้าของรถไม่ยอมหลบทำให้รถล้มได้รับบาดเจ็บด้วย และเรียกค่าเสียหายเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทซึ่งดำไม่มีเงินเลยก็จะมาขอยืมเงินคุณบัญชาเพื่อเอาไปให้เขา คุณบัญชาก็บอกว่าใจเย็นๆอย่าตกใจเดี๋ยวพาไปคุยกับเขาก่อนเผื่อบางทีอาจจะขอลดหย่อนได้บ้าง ซึ่งนายดำก็พาคุณบัญชาไปหาเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งรออยู่ณบริเวณที่เกิดเหตุ ซึ่งบังเอิญคุณบัญชาก็รู้จักกับคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างคันที่เสียหาย คุณบัญชาก็ถามว่าเป็นยังไงมั่งอะ คนขับรถมอเตอร์ไซค์ก็บอกว่า ดำขับรถชนรถผมเสียหายหน้ากากด้านขวาแตกหมดเลย คุณบัญชาแปลกใจก็ถามว่าเอ๊ะรถล้มด้านซ้ายทำไมหน้ากากด้านขวาแตกล่ะ มันแตกมาก่อนหรือเปล่า คนขับรถมอเตอร์ไซค์ก็ชักสีหน้าไม่ค่อยพอใจที่คุณบัญชาไปรู้ทัน แล้วก็บอกว่าไม่ต้องมายุ่ง เมื่อเห็นว่านายดำถูกคนขับรถมอเตอร์ไซค์ใช้เล่ห์เหลี่ยมทั้งๆที่เป็นรอยแตกของเก่าซึ่งไม่ใช่เกิดจากการกระทำของนายดำคุณบัญชาก็บอกว่าไม่ต้องให้เงินตามที่มอเตอร์ไซค์เรียกร้องอ่ะซึ่งเขาก็ได้ไปแจ้งความที่โรงพัก เมื่อไปถึงโรงพักทางตำรวจก็ให้เจรจาตกลงค่าเสียหายกันเอง คุณบัญชาก็พูดให้ร้อยเวรฟังด้วยเหตุผลซึ่งท่านร้อยเวรก็เห็นด้วยกับคุณบัญชา แล้วก็ได้ต่อรองให้นายดำชดใช้เพียงหกร้อยบาท ก็ซึ่งเป็นที่พอใจของคนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง คุณบัญชาก็ต้องควักเงินจ่ายแทนนายดำเพราะนายดำไม่มีเงินเลย นายดำก็ขอบคุณคุณบัญชาที่ช่วยเหลือเขาแล้วก็ได้กลับมาคุยกันที่บ้าน เมื่อถึงบ้านคุณบัญชานายดำก็บอกว่าจะกลับบ้านเพื่อไปหาเงินมาใช้หนี้ให้ ซึ่ง คุณบัญชาก็ไม่ได้คิดอะไรก็บอกไปว่ายังไม่มีก็ไม่ต้องก็ได้ ขอให้ทำใจให้สบายเถอะแต่นายดำไม่ยอม วันรุ่งขึ้นจึงได้เดินทางกลับบ้านพร้อมกับครอบครัว ด้วยความที่อยู่ด้วยกันมานานก็ทำให้เกิดความอาลัยเสียดายที่ต้องเสียเพื่อนบ้านที่ดีไป คุณบัญชาไปส่งนายดำและครอบครัวที่ท่ารถบขส.ก่อนดำจะขึ้นรถก็บอกกับคุณบัญชาว่า ผมจะไม่ลืมพระคุณที่พี่ได้ช่วยผมในครั้งนี้เลยครับ สามวันต่อมา คุณบัญชาขับรถไปตลาดตอนเช้า สังเกตเห็นว่าเอ๊ะรถทำไมติดมากขนาดนี้ซึ่งไม่เหมือนวันธรรมดาทั่วไป ก็ได้แต่ค่อยๆขับรถมอเตอร์ไซค์เลียบไปข้างทาง แล้วก็เห็นรถมอเตอร์ไซค์จอดล้มอยู่ข้างถนนข้างหน้าเป็นรถเบนซ์รุ่นใหม่ป้ายแดง ท้ายรถมีรอยบุบเนื่องจากถูกรถมอเตอร์ไซค์ชนจนยุบไฟท้ายแตกด้วย ก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่ารถชนกันธรรมดาก็ทำให้รถติด พอเข้าไปใกล้ถึงได้รู้ว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างคันที่เพิ่งจะถูกในดำเฉี่ยวเมื่อสามวันก่อนนั่นเอง ด้วยความอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็เลย จอดรถแล้วเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อฟังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่บริษัทประกันของรถเบนซ์ได้เรียกค่าเสียหายเพราะถูกชนไฟท้ายแตกซึ่งมีราคาดวงละ หกพัน บาทสมัยนั้นนะ แล้วก็บังคับให้คนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างชดใช้ค่าเสียหายด้วย ถ้าไม่ใช้จะถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย คุณบัญชาตกตะลึงและนึกไม่ถึงเลยว่าทำไมมันช่างรวดเร็วอย่างนี้เพราะเมื่อสามวันก่อนเขายังเป็นฝ่ายเรียกค่าเสียหายอยู่เลยแต่วันนี้กลับมาต้องเป็นฝ่ายชดใช้บ้างนี่แหละนะนี่เขาเรียกกรรมติดปีกมันเร็วกว่าที่คิด เพราะทำกรรมเอาไว้กับผู้ยากไร้ก็ต้องได้รับผลตอบแทนอย่างสาสม ได้เงินเพียงหกร้อยบาทต้องมาเสียถึง หกพัน ซึ่งไม่คุ้มกันเลยกับการกระทำของตัวเองก็คงจะเข็ดไปอีกนาน และต้องเดือดร้อนหาเงินมาใช้ค่าเสียหายโดยไม่ได้ลดหย่อนเลยสักบาทเดียวด้วย คุณบัญชาบอกว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับใครแล้วก็รู้อยู่แก่ใจว่าเป็นยังไง คุณบัญชาเชื่อว่าคงไม่มีใครกล้าทำอย่างแน่นอนเพราะว่ากรรมมันมีจริงครับ เรื่องของเวรกรรมบาปบุญอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องของคุณไพรัตน์ คุณไพรัตน์ แกมีน้องสาวคนเดียว แกมีพี่สาวคนหนึ่ง ทั้งหมดก็มีกันอยู่สามพี่น้อง พ่อแม่ก็จากไปหมดแล้ว พ่อกับแม่ใจบุญเชื่อว่าป่านนี้ก็คงอยู่บนสวรรค์น่ะก็ทำให้ลูกๆสามคนสบายใจ คนพี่สาวของแกนะมีลูกสองคนลูกๆเป็นคนดีไม่เก ก็ไม่ต้องห่วงอ่าตัวคุณไพรัตน์เองก็มีลูกถึงสามคนก็ไม่ต้องห่วงอีก เพราะมีงานรับราชการมั่นคงภรรยาก็ขายของ คิดว่าเลี้ยงลูกก็คงไม่ลำบาก ห่วงอยู่ก็แต่น้องสาวคนเล็กเนี่ย น้องสาวคนนี้ชื่อพัชรี อายุสามสิบกว่ามากแล้ว แต่ก็ยังไม่แต่งงาน ยังหาแฟนไม่ได้ทั้งที่มีงานทำงานบริษัทก็มีเงินเดือนกินแต่ผู้ชายไม่ชอบหรือว่าน้องไม่สนใจใครคุณไพรัตน์ก็ไม่แน่ใจนัก วันหนึ่ง พัชรีก็มาหาที่บ้าน ก็คุยกันตามประสาพี่ๆน้องๆในวัยที่ไม่ใช่เด็กเหมือนแต่ก่อนกันอีกแล้ว ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันพูดถึงเรื่องทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ดวงวิญญาณของพ่อของแม่คุณไพรัตน์ก็บอกน้องไปตรงๆว่าไม่ค่อยได้ทำแต่น้องนะทำอยู่ประจำไปทอดผ้าป่าที่โน่นทอดกฐินที่นี่ คุณไพรัตน์ก็เลยพูดถึงเรื่องที่เธอยังไม่แต่งงานมีครอบครัว ว่าแก่ตัวไปมากๆแล้วจะลำบากเหมือนกับป้าคนหนึ่งชื่อป้าช่วยที่อยู่บ้านนอกบ้านเกิดนั่นแหละ ลำบากมาก ตายคนเดียวเดียวดายจริงๆไม่มีใครรู้เห็นเลย ตายจนขึ้นอืดแล้วถึงได้มีเพื่อนบ้านไปเห็น พัชรีก็มองหน้าพี่ชายแล้วก็บอกว่าเธอจะไม่มีวันเป็นอย่างนั้นน่ะ แม้เธอจะไม่แต่งงานไม่มีลูกแต่เธอก็ยังมีหลานๆ ก็คือลูกๆของ ไพรัตน์แล้วก็ลูกๆของพี่สาวนี่แหละ นะ คุณไพรัตน์ก็บอกว่าแต่หลานมันก็ไม่เหมือนกับลูกนะน้องก็พยักหน้านิ่งไปครู่หนึ่ง สุดท้ายก็พูดบอกว่าตอนนี้ฉันก็สบายดีแล้วพี่ ไปเหนือมาใต้ก็สบายไม่ต้องมีห่วงมีใยไม่ยุ่งยาก คุณไพรัตน์ก็บอกว่าตอนนี้สบายแต่ต่อไปอะสิ ร่างกายมันไม่ใช่จะคล่องแคล่วอยู่ตลอดไปซะที่ไหนแล้วมันก็ต้องแก่เฒ่าเดินไม่ไหวหูตาฝ้าฟางกระย่องกระแย่งเป็นคนแก่ ก็น่าจะต้องมีลูกเต้าเอาไว้บ้าง อ่า น้องก็พูดอย่างคิดหนักว่าเธอเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่ผู้ชายมันไม่ง่ายเหมือนเอาเงินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินหรอก พูดอย่างนี้คุณไพรัตน์ก็เลยต้องเป็นฝ่ายอึ้งไปเหมือนกัน แต่ก็ยังถามเธอว่าไม่มีใครชอบบ้างหรือยังไงน้องสาวก็บอกมีเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ชอบ คุณไพรัตน์ก็เตือนว่าเลือกให้ดีๆแต่ว่าอย่าช้านะก็เดี๋ยวจะสายเกินไป เธอก็บอกว่า ถ้ายังไงฉันก็อยู่ไม่ถึงแก่หรอกถ้าแก่แล้วมันลำบากก็ไม่ต้องอยู่ให้มันถึงก็ลำบากขนาดหูตามัวก็ไม่มีความสุขแล้ว คุณไพรัตน์ก็เลยหยุดพูดเรื่องนี้ หันมาชวนเธอให้มาอยู่ที่บ้านด้วยกันอ่า น้องก็บอกว่าไม่อะไปทำงานไกล เอาแต่ไม่ต้องเสียค่าเช่านะกลัวจะไปทำงานสายอ่ะก็ตื่นเช้าหน่อยสิ นั่งรถก็ไกล แล้วรถติดนี่มันเหนื่อยนะพี่อยู่โน่นนะใกล้ที่ทำงานนั่งรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว อืมก็ตามใจงั้นก็อยากจะมาอยู่เมื่อไหร่ก็มาอยู่ได้เลยนะเธอก็พยักหน้า คุณไพรัตน์ก็ชวนให้น้องนอนค้างที่บ้านสักคืนเธอก็ไม่อยากค้างเพราะว่ารุ่งขึ้นวันจันทร์จะต้องไปทำงาน คราวหน้านะมาวันเสาร์สิ ตอนเย็นๆเลิกงานแล้วก็มาเลยจะได้นอนค้างสักคืนวันอาทิตย์เย็นค่อยกลับ ไม่ได้หรอกพี่วันเสาร์ต้องซักผ้าผ้าเยอะนะพี่เออดูมันติดขัดไปซะทั้งหมด ก็เลยไม่พูดอะไรอีก อยู่มาวันหนึ่งน้องสาวก็บอกว่าจะแต่งงานแล้ว แฟนเป็นพ่อม่ายมีลูกติดคนหนึ่งเป็นคนดีมีกิจการร้านขนมปัง แล้วก็ชวน คุณไพรัตน์ไปดูกิจการก็เลยยกครอบครัวไปดูด้วยเลย ก็เห็นว่าน้องสาวเลือกคนไม่ผิดแล้วส่วนนิสัยใจคอนี่ไม่รู้แต่น้องก็ยืนยันว่าเป็นคนดี วันหนึ่งก็แต่งงานกันอยู่กันจนมีลูกสองคน ก็นึกว่าจะราบรื่นไปด้วยกันได้ดีแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นซะแล้ว มีปัญหาแล้วนะร้องไห้ร้องห่มขนลูกขนเต้ามาอยู่บ้านคุณไพรัตน์ ก็ถามว่ามันเรื่องอะไรกันน้องก็บอกว่าเขามีเมียอีกคนอ้าวแล้วกันสิมีเมียซะอีกคนแล้วก็ลูกจ้างในร้านนั่นแหละพี่ เขาเอาทำเมีย บอกให้เลิกก็ไม่เลิกอ้างว่าเอาไว้ช่วยงานไม่รู้ช่วยงานอะไรน้องสาวพูดอย่างเจ็บใจเลิกฉันเลิกฉันไม่เอาแล้วล่ะ เฮ้ย คิดถึงลูกให้มากๆนะเดี๋ยวลูกจะมีปมด้อยพอพูดถึงลูกน้องก็เลยเงียบไป วันต่อมาเขาก็มาง้อขอให้กลับบ้านยอมรับผิดทุกอย่างแล้ว แล้วก็ให้ลูกจ้างคนนั้นออกจากร้านไปแล้วด้วยน้องก็เลยกลับไป เรื่องเงียบหายไปหกเดือน วันหนึ่งก็ทะเลาะกันอีกเพราะน้องเกิดจับได้ว่าผัวไม่ได้เลิกกับเด็กคนนั้นน่ะ ยังแอบไปหากันแล้วก็ไปเช่าบ้านให้อยู่ที่สำคัญนะเด็กคนนั้นกำลังท้องโต น้องก็เลยคลั่งเลยทีนี้มีปากเสียงกันรุนแรงจะแยกทางกัน ผัวก็มาง้อแต่ว่าน้องไม่ยอมท่าเดียว คุณไพรัตน์ก็เห็นว่าไหนๆมันก็เกิดขึ้นแล้วแล้วเมียน้อยคนนั้นก็อยู่อีกที่หนึ่ง ไม่ได้มารบกวนอะไรก็ปลอบใจน้องสาวให้ทำใจเพราะว่าอยู่กันคนละส่วน ไม่เอาใจใส่เสียมันก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ต้องเก็บมาคิด แต่น้องทำใจไม่ได้ คุณไพรัตน์ก็ขับรถพาน้องไปหาพระรูปหนึ่งเป็นหลวงพ่อที่นับถือท่านมาก ท่านรู้เรื่องความเป็นไปก็พูดว่าท่านจะช่วยตรวจดวงชะตาให้น้อง เสร็จแล้วท่านก็ใช้เวลาอยู่ครู่ใหญ่ก็บอกว่าทั้งหมดเนี้ยเป็นกรรมเก่าที่น้องทำไว้แต่ชาติปางก่อนจะต้องเป็นอย่างนี้ แก้ไขอะไรไม่ได้หรอกทั้งสามคนเนี่ยคือร้านเฒ่าแก่ขนมปังหนึ่งน้องสาวหนึ่งแล้วก็เด็กสาวเมียน้อยคนนั้นน่ะ ได้ทำกรรมร่วมกันมาชาตินี้ถึงต้องมาชดใช้กรรมร่วมกัน น้องสาวได้ฟังแล้วนิ่งเงียบเลยตอนนั่งรถกลับมา น้องก็บอก ฉันทำใจไม่ได้หรอกพี่ คุณไพรัตน์ก็พยายามพูดให้น้องฟังว่าที่หลวงพ่อท่านพูดนั้นเชื่อถือได้นะ ในเรื่องของเวรกรรมนะพี่เองก็มีความเชื่ออยู่พอสมควร แต่น้องกลับบอกว่ามันเป็นความมักมากของสามีมากกว่าไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับเวรกรรมอะไรทั้งนั้นอ่ะ สองสามวันต่อมาน้องก็มาพูดกับคุณไพรัตน์อีกว่าคิดมาหลายวันแล้ว อยากจะให้พาไปหาหลวงพ่ออีก ก็ถามว่ามีอะไรเหรอ ก็บอกว่าอยากจะถามท่านว่ามันจริงหรือเปล่าไอ้เรื่องกรรมที่ท่านพูดเนี่ยถ้าเป็นกรรมเก่าจริงๆจะได้ทำใจ ตอนนั้นมันห้าโมงเย็นแล้วแต่คุณไพรัตน์ก็พาน้องไปมีเวลาอีกราวๆชั่วโมงกว่าจะมืดค่ำ ไปถึงวัดเนี่ยหลวงพ่ออยู่หน้ากุฏิพอดีเลย กราบพระแล้วก็น้องก็เริ่มซักถามท่านท่านก็ยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเวรกรรมยังไม่ได้หมดแค่นี้นะยังจะมีเรื่องที่ร้ายแรงกว่านี้อีก น้องได้ยินแล้วตกใจหน้าซีดรีบถามท่านว่าเรื่องอะไร ท่านก็บอกว่าพูดตอนนี้ไม่ได้แต่บอกได้ว่าต้องมีเรื่องร้ายแรงกว่านี้ น้องก็พยายามคาดคั้นถามท่านแต่ท่านก็ไม่ยอมตอบและท่านกลับบอกกับคุณไพรัตน์บอกว่าบางเรื่องก็พูดไม่ได้นะ แล้วก็หันไปพูดกับน้องว่าให้ระวังคนในครอบครัวเอาไว้ให้จงหนักเลยจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ น้องสาวก็ชวนคุณไพรัตน์กลับระหว่างทางน้องนั่งเงียบ คุณไพรัตน์ก็ถามว่าเป็นอะไรน้องก็บอกว่ากลัวกลัวที่หลวงพ่อพูดทำให้คิดเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย อุบัติเหตุลงท้ายก็เป็นห่วงลูกทั้งสองคน ลูกสาวกำลังน่ารัก สามสี่ ขวบตัวไล่ๆกัน ปรากฏว่าน้องสาวพาลูกสองคนไปทำบุญถวายสังฆทานไปรดน้ำมนต์ โดยคุณไพรัตน์เป็นคนพาไปก็รู้สึกว่าน้องจะสบายใจขึ้นเยอะหลังจากที่ทำบุญกันมาแล้ว ส่วนเจ้าสามีก็ยังโทรง้อน้องอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าขอให้กลับไปอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม แต่น้องก็ใจแข็งตอบว่าไม่อยู่เพียงคำเดียวเท่านั้น คุณไพรัตน์ก็เลยพูดกับน้องว่าถ้าหย่าขาดเลิกกันจริงๆจะเอาเงินที่ไหนมาส่งลูกเรียนเพราะน้องก็ไม่ได้ทำงานแล้ว น้องก็บอกว่าจะหางานทำจะเลี้ยงลูกจนได้ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาเขาลูกสองคนเลี้ยงได้ พอเขาโทรมาอีกน้องก็ขอหย่าเขาก็ตกใจรีบขับรถมาที่บ้านทะเลาะกันลงเล้งไปหมด น้องก็ยืนยันจะหย่ายังไงเสียก็จะหย่า ก็ทำให้เขาหัวเสียมากขับรถออกไปตอนนั้นสองทุ่มกว่า ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปก็ได้ข่าวจากคนที่ร้านโทรมาบอกว่าไอเฮียขับรถไปชนเสาไฟฟ้า อาการสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาล ทีนี้เองวุ่นกันใหญ่ น้องรีบให้คุณไพรัตน์ขับรถไปดูอาการ เด็กเล็กเอาไปด้วยเขาอยู่ในห้องฉุกเฉินน้องนี่ร้องไห้น้ำตานองหน้า ทางฝ่ายเมียน้อยก็มาด้วยเจอหน้ากันแต่ไม่ได้พูดกัน นับว่าโชคยังดีที่เขาไม่ตายแต่เป็นคนพิการทางสมองไปเลย จำใครไม่ได้เลยไม่ว่าเมียคนไหนทั้งนั้นจำลูกๆก็ไม่ได้เมียน้อยก็จำไม่ได้ น้องสาวรู้สึกผิดจนกระทั่งทุกวันนี้เธอต้องรับผิดชอบดูแลเขาดูแลร้านขนมปังเอง เลี้ยงลูกตัวเองสองคนแล้วก็ลูกของเขาอีกคนนึง ส่วนเมียน้อยนั่นก็ลำบากไม่มีงานเสร็จแล้วก็คลอดลูกออกมาก็เลยไม่เลี้ยงเอามาให้ น้องสาวนี่เลี้ยง น้องสาวคุณไพรัตน์ก็สงสารเด็กก็เลี้ยงเป็นลูกอีกคนนึงเป็นผู้ชายหน้าตาน่ารักส่วนแม่ของเด็กก็ไปมีผัวใหม่เออ ทีนี้น้องยอมรับเลยว่ามันเป็นเวรกรรมจริงๆนะเวรกรรมมีจริงท่านผู้ฟัง ก่อนจากกันวันนี้ท่านผู้ฟังเดี๋ยวผมมีเรื่องแปลกๆของอารมณ์วูบเดียวของคนเนี่ยนะ มาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังสุดานี่เป็นชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนจังหวัดสระบุรี แต่งงานแล้วก็ย้ายมาอยู่กับสามีที่นครปฐมมาเช่าห้องแถวอยู่ในตัวเมือง สามีของสุดานี่มีอาชีพเป็นโชเฟอร์ขับรถสิบล้อบรรทุกของนานๆครั้งสามีจะกลับมาเพราะว่า ต้องออกทำงานตามต่างจังหวัด ทั้งคู่อยู่ด้วยกันมาห้าปี มีลูกด้วยกันสองคนผู้หญิงคนผู้ชายคน สุดาอยู่บ้านว่างๆก็รับจ้างซักรีดเสื้อผ้าอาศัยที่บ้านอยู่ในชุมชนก็มีงานไม่ได้ขาด ห้องแถวที่เช่าอยู่ก็ไม่ผิดกับสลัมเท่าไหร่ดีว่าอยู่ต่างจังหวัดไม่มีน้ำครำเหมือนกับในกรุงเทพเนื้อที่ก็ไม่กว้างขวางเพียงแต่มีห้องนอนห้องน้ำห้องครัวเท่านั้น พอตกเย็นผู้คนกลับบ้านเสียงจอกแจกจอแจเหมือนนกกระจอกเข้ารัง ความที่เคยชินต่อบ้านในชนบท ก็เป็นที่ รำคาญของสุดาเป็นอย่างมากก็คิดจะกลับไปอยู่กับพ่อแม่ที่สระบุรีก็กลัวญาติพี่น้องจะว่าเอา ก็จับต้องทนอยู่ต่อไป บ้านที่สุดาอาศัยอยู่นั้นเป็นที่แคบก็เลยไม่ได้เลี้ยงอะไรได้เลยลูกสาวคิดอยากจะเอาลูกไก่มาเลี้ยง สุดาก็บอกว่าบ้านมันแคบจะเลี้ยงได้ยังไง สุดานี้ไม่ใช่เป็นคนชั่วช้าสารเลวประการใดไม่เป็นคนมีจิตใจโอบอ้อมอารีไปวัดบ้างเป็นบางครั้งแต่ก็ไม่ประจำ แมวนี่เป็นสัตว์ที่สุดาเกลียดเป็นชีวิตจิตใจ ตรงกันข้ามกับคนทั่วไปที่เขารักและชอบเลี้ยงแมวไว้ในบ้านและนี่คือสาเหตุความเป็นมาของกรรมที่สุดาจะได้รับ คือวันหนึ่งลูกชายของสุดาในเล่นฟุตบอลกับเพื่อนระหว่างทาง ที่กลับเนี่ยฝนตกมีลูกแมวตัวหนึ่งคิดว่าคงจะเป็นแมวที่ถูกเอามาปล่อยสีขาวจุดดำน้ำตาลเปียกฝนเปียกปอนไปหมดทั้งตัวละ ด้วยสัญชาตญาณ เมื่อเห็นคน ก็วิ่งตามลูกชายของสุดาหันไปเห็นเกิดสงสารก็เลยอุ้มกลับมาบ้าน สุดาเห็นลูกชายเอาแมวซึ่งเป็นสัตว์ที่นางเกลียดมาก็โมโห บอกลูกชายบอกว่าจะขอเลี้ยงแมวในบ้านก็ยิ่งโกรธด่าว่าลูกชายว่ามันเป็นสัตว์เดรัจฉานเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงทำไมเปลืองข้าวสุก ลูกชายก็ขอแม่ออดอ้อนจนยอมแต่ว่ามีข้อแม้ว่า อ่า ห้าม ไม่ให้เห็นแมวตัวนี้อีกจะเลี้ยงไว้ไหนก็ตามใจลูกชายก็ตกลงว่าอย่างนั้น แต่ด้วยกรรมเวรของแมวหรือกรรมเวรของสุดาก็ไม่ทราบวันนั้นแมวที่นำมาเลี้ยงเนี่ยเล่นซนไปตามนิสัยแมว มันก็เลยทำแจกันที่สามีซื้อให้เป็นของขวัญตั้งแต่ยังไม่ได้แต่งงานตกแตกสุดาโมโหมากประกอบกับลูกชายไม่อยู่เวลานั้นไม่มีคนขัดขวาง ก็จับแมวตัวนั้นขว้าง แต่เจ้ากรรมในขว้างไม่พ้น ตัวแมวปะทะกับข้างฝาบ้านดังสนั่น เลือดออกทาง ปากทางจมูกชักดิ้นชักงอตายต่อหน้าสุดาแหละ สุดาก็เอาไปฝัง พอลูกชายกลับมารู้เรื่องก็เสียใจมากที่แม่ทำกับแมวอย่างนั้นแต่ ก็ไม่รู้จะทำยังไง โบราณก็ถือว่าการฆ่าแมวบาปยังกับฆ่าเณรองค์หนึ่งทีเดียวเขาว่ากันอย่างนั้น สองปีต่อมาสามีของสุดา รับจ้าง ขับรถบรรทุกดิน บรรทุกทรายให้กับบริษัทแห่งหนึ่งในตัวเมืองไม่ต้องออกไปต่างจังหวัดเหมือนเคย วันนั้นอากาศสดชื่นแจ่มใส แต่ใครจะไปรู้ว่าวันนี้เป็นวันถึงฆาตของสุดา หลังจากที่ได้ทำอาหารและส่งเด็กๆไปโรงเรียนกันหมดแล้ว สามีของนางก็ออกไปเตรียมตัวไปทำงาน จู่ๆก็มีคนมาเรียก ให้สามีของสุดานี่นำรถไปช่วยดันรถอีกคันหนึ่ง สุดาก็ติดรถไปด้วย สามีก็ให้สุดาเอาไม้ไปค้ำยันระหว่างรถสองคันเพื่อไม่ให้ไม้ตัวถังรถมันถลอก ระหว่างที่ใส่ไม้ค้ำยันอยู่นั้น สามีกับคนขับรถอีกคันก็ขับรถถอยมาชิดกันเพื่อให้พอดี แต่บังเอิญยังไงไม่ทราบไม้ที่ค้ำยันหลุดลงมา ฝ่ายสามีเห็นว่างๆก็นึกว่ายังไม่ถึงก็ถอยรถ รถสองคันกระทบกัน ร่างของสุดาถูกอัดติดกับรถเป็นที่ที่เวทนาของผู้พบเห็น หัวและสมองกระจายเลย สำหรับเลือดเนี่ยอย่าให้บอกเลยนึกภาพดูแล้วกันเป็นภาพที่อุจจาตายิ่งกว่าแมวที่สุดาทำได้อีก การตายครั้งนี้ก็ไม่ทราบจะเอาผิดกับใคร ฝ่ายญาติก็ไม่เอาเรื่องเพราะว่าผู้กระทำไม่ใช่ใครอื่นสามีของนางนั่นเอง การตายของสุดาก็เลยเป็นการตายฟรีเช่นเดียวกับแมว ท่านผู้ฟังฟังเรื่องนี้แล้วคิดยังไงครับ อืม ถ้าหากว่าไม่ได้ตายเพราะกรรม ที่ทำไว้กับแมว ลักษณะแบบเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นคนเรา ถ้ามีศีลธรรมนะ มีสมาธิก็เกิดปัญญาเพราะว่าสติจะช่วยยับยั้งอารมณ์ร้ายๆทั้งหลายได้ ทุกร้อนที่เกิดขึ้นก็เพราะจิตอยู่ใต้อารมณ์เป็นธาตุอารมณ์และเวลาทำอะไรไปแล้วก็เกิดกรรมพอเกิดกรรมก็ต้องไปใช้กรรม ในเวลาใดเวลาหนึ่งครับนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ นำมาเสนอให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันวันนี้ครับ